ให้แนะนำตัวเองก่อนชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องพี พีรพงษ์อรุณอรุณวราภรณ์
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อน้องพี
น้องพีนะคะ
น้องพีน้องส้ม
น้องพีน้องส้ม บ้านบ้านอยู่ที่ไหนคะ
บ้านอยู่ตลาดภูเทิดไทยสามสิบสาม
อืม ตลาดภูมีอะไรขายดี
ตลาดภูมีส้มตำกับ
มี
ส้มตำกับน้ำตกแถวบ้าน
อ๋อ อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย
แล้วคิดว่า หวยจะออกอะไรคะ หวยของวันที
หวยเหร่อ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกสามขอ
ออกสี่สี่ห้าห้าห้าหกหกหนึ่งเจ็ด
โอเค ให้หกตัวเลยเนาะ รางวัล รางวัลที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ
รางวัลที่หนึ่งเลยครับ
เอาปังๆไปเลยเนาะ
ใช่รางวัลที่หนึ่งปังปัง
กี่ล้านคะ รางวัลที่หนึ่ง
สิบล้าน
สิบล้านนะคะ
สิบล้านก็ใช้ไม่หมดแล้ว
ใช้ไม่หมดเลยเนาะ ซื้อเครื่องสำอางเยอะๆเลยไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ประหยัดทุกอย่าง
แล้วให้ใครบ้าง ประหยัดใคร
เอาเอาให้พ่อแม่ใช้
อ๋อ ให้พ่อกับแม่ใช้นะคะ เก่งมากเลย ฝากผลงานด้วย ติดตามได้ที่ไหนคะ
ติดตามได้ที่ไลน์เกษรินอมรา
เกษรินอมรานะคะ ไลน์ Official นะคะ
ไลน์
ค่ะ Facebook ละค่ะ Facebook ไม่มี
เฟซบุ๊กไม่มีเฟซบุ๊กโดนไฟไหม้
อ๋อ Facebook โดนไฟไหม้ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ ค่ะ บ๊ายบายแฟนคลับหน่อยค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ